สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีละกา ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะ ไม่ว่าจะเป็น ในฐานะคนรักคู่ครอง หรืออาจจะเป็น คนในครอบครัว เพื่อนฝูงคนที่คุณเกี่ยวข้อง เจ้านายคุณคนที่คุณมีผลประโยชน์ร่วมกันนะแล้วตอนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะเริ่มเย็นชา หรืออาจจะมีการแบบ หันหลังให้กัน หรือว่าการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับว่าคุณฝืนความรู้สึกอ่ะคุณซ่อนความรู้สึก ที่มีต่อกัน นะคุณทำ เพราะหน้าที่นะเพราะภาระสัญญาอะไรบางอย่าง หรือว่าความสุขของคนส่วนรวมที่คุณจะต้องนึกถึง อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็น สิ่งตอบแทนอะไรก็ได้ที่คุณจะได้รับจากการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรืออาจจะเป็นความหวังนะ คุณคาดหวังว่า ถ้าเกิดว่าคุณทน คุณใช้ความรักความเมตตาคุณให้โอกาสกันเนี่ย ใครคนนั้นนะที่สร้างปัญหาให้กับคุณนะที่เขาปฏิบัติกับคุณอย่างไม่เป็นธรรม นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัว เขาอาจจะนึกถึง ความดีของคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณนะ แต่ทีนี้พอมันมีพลังงานของไพ่ The Temperance ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ ไพ่ The Tower ไพ่ The World ไพ่ The Wheel of Fortune มาตอนนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะว่า ความที่คุณอดทน ความที่คุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ให้เดินหน้าไปต่อ บางทีมันอาจจะมาถึงจุดจบไปต่อไม่ได้นะ เพราะมันมีพลังงานของไพ่ The Tower หรือในอีกด้านหนึ่ง ไพ่ The Tower ก็เป็นตัวแทนของ การที่คุณจะได้ตื่นรู้นะ บวกกับไพ่ The World การที่คุณได้เรียนรู้ ถึง สถานการณ์อันเนี้ย การที่คุณยอมรับปรับใจ ลดความคาดหวัง นะ แล้วก็ยอมถูกอีกฝ่ายหนึ่งควบคุม คือคุณพยายามไม่ต่อล้อต่อเถียง เพราะว่าคุณไม่อยากที่จะให้เกิดการแตกแยก แต่ตอนนี้คุณก็ได้รู้คำตอบแล้วว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรนะกับสิ่งที่คุณได้ทำ กับถูกอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมอง คิดว่าคุณเนี่ย ไม่มีทางออกไม่มีทางไปก็ยิ่งไปเพิ่มอำนาจให้เขาอีกทำไมผู้จัดถึงพูดไปอย่างนั้น เพราะว่าพลังงานของไพ่ The Magician ที่ขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวแล้วปรากฏขึ้นมาคู่กับ ไพ่ The Justice เนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้ว่าคนคนนี้จะบ้าอำนาจแล้วเขาก็มองไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเขาเอง เขาคิดว่าเขาเนี่ยมีสิทธิพิเศษเขาคิดว่าเขาจะทำอะไรยังไงก็ได้เขาเป็นเจ้าบุญคุณกับอีกฝ่ายหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นความคิดของใครบางคนในความสัมพันธ์ที่ทำให้ คุณกับเขา บางคนเนี่ยอาจจะต้องมีการ เลิกลาหย่าร้างนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการ ทดสอบดูใจกัน อาจจะแค่แบบว่าเย็นชา หันหลังให้กัน แต่ทีนี้ พอผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ The Temperance ที่เป็นไพ่กลับหัวหมายความว่าการอดทนของคุณเนี่ยตอนเนี้ยพอมันมีไพ่ The Tower คุณก็ได้รู้แล้วคุณก็ได้ตาสว่างแล้วว่า ยังไงก็แล้วแต่สถานการณ์มันจะไม่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ถ้าคุณเลือกที่จะทนคุณจะต้องยอมเสียเปรียบ กับการที่คุณอยู่ตรงนี้ นะคุณจะไม่ได้รับความเห็นใจอันนี้คุณก็ต้อง ทำใจเลยว่าคุณน่ะจะทนได้ไหมนะแล้วมันคุ้มค่าไหมนั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Justice ที่คุณจะต้องชั่งใจดู นะ ว่าการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย สิ่งที่คุณได้หรือเสียเนี่ยมันคุ้มค่ากันไหม นะผู้จัดก็ไม่รู้มันอาจจะมี สิ่งที่คุณคาดหวังนะหวังว่า สถานการณ์จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หรือว่าคุณอาจจะรออะไรบางอย่างนะ หรือคุณอาจจะต้องทนอยู่ตรงนี้เพื่อความสุขของคนส่วนรวม อันนี้ก็ ผู้จัดก็พอจะเข้าใจได้นะ ไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะไม่มีพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ The World คุณพยายามอยู่ คุณพยายามฉุดคุณพยายามยื้อนะ คุณพยายามผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ได้ไปต่อ แม้กระทั่งที่ว่าใครบางคนคิดที่จะจบคิดที่อยากจะเดินออกจากคุณหรือว่าเขาทำนิสัยที่ร้ายๆเห็นแก่ตัวกับคุณเนี่ยคุณก็ยังอยากที่จะยื้อนะอันนี้ผู้จัดมองเห็น แต่ทีนี้ในเร็วๆนี้มันจะมีพลังงานของไพ่ The Tower นะ มันจะเป็นสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ย ตาสว่าง ทำให้คุณรู้ว่า คุณจะหลอกตัวเองต่อไปไม่ได้อีกแล้วหรือว่าคุณจะพยายามมองในด้านบวกต่อไปไม่ได้อีกแล้วกับ สถานการณ์ที่คุณคาดหวังว่าจะให้ สิ่งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือคาดหวังให้คนคนนี้เขาเห็นใจคุณกลับมารักคุณเหมือนเดิม หรือว่าอยากจะ รอให้ ทุกอย่างเนี่ย มันกลับมาเป็นในรูปแบบเดิมสมัยที่คุณยังเคยรักกันอะไรแบบเนี้ย คือถ้าดูจากหน้าไพ่นะ ไม่ได้ว่าอยากให้คุณหมดหวังนะไม่อยากจะไปทำลายความฝันความหวังของคุณ แต่ทีนี้ <coughs> พลังงานของไพ่ The Temperance เขาขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว ไพ่ The Magician ก็ขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวหมายความว่า คุณจะไม่ได้รับความร่วมมือนะคนคนนี้ต่อให้คุณนะให้โอกาสกัน เขาก็ไม่จริงใจที่จะแก้ไขบางทีเขาก็รับปากคุณส่งเดชไปอย่างนั้นเอง ถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่เห็นคาหนังคาเขา คนคนนี้ก็จะไม่ยอมรับนะเขาก็จะแถไปเรื่อย อันนี้ก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัว หรือ ในอีกความหมายหนึ่งนะถ้าเขามาปรากฏใน คู่กันกับไพ่ The Justice ก็หมายความว่าคนคนนี้เขาคิดว่าเขามีสิทธิพิเศษเขาคิดว่าเขาจะทำอะไรยังไงก็ได้นะ คุณมีหน้าที่ที่จะต้องทน หรือว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องยอมรับทำใจให้ได้กับสถานะของเขา กับการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือว่ากับการที่จะอยู่ในที่แห่งนี้เนี่ยนะก็อย่างที่ผู้จัดบอกไม่รู้ว่าคุณ มีปัญหามีประเด็นกันในรูปแบบไหนในความสัมพันธ์ในลักษณะไหนคนรักคู่ครอง หรือว่าเพื่อนฝูงคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกัน เขาคาดหวังให้คุณเนี่ย จะต้องเป็นฝ่ายทนเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ให้โอกาสกันแล้วในเวลาเดียวกันคุณก็มองหาทางออกคุณก็มองหาคำตอบ เที่ยวนี้คุณก็จะได้รู้แหละเพราะว่ามันมีไพ่ The Tower ที่จะทำให้คุณเนี่ย ตาสว่าง แล้วก็ได้ตื่นรู้เพราะว่าคุณจะได้เจอการกระทำ ร้ายๆอะไรบางอย่างที่คุณสามารถบอกได้ว่าเขาจงใจที่จะ ทำร้ายคุณนะทำร้ายจิตใจคุณ หรือ เขาจงใจที่จะโกหกไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณรับปากคุณส่งเดชไปอย่างนั้นไม่ได้คิดที่จะแก้ไข นะ และอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะโกหกตัวเองต่อไปไม่ได้ นะเพราะว่าพลังงานของไพ่ The Tower เนี่ย ที่ผ่านมาบางทีคุณอาจจะมองในแง่บวก แล้วก็พยายามที่จะ มองข้ามปัญหา แต่ บางที เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นการผลักดันน่ะ เพื่อที่จะให้คุณออกจากตรงจุดนี้ เพื่อให้คุณเนี่ยรู้ตัวคุณเอง มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณอะที่คุณพยายามยื้อ ให้มันอาจจะทำให้มันจบลง เพราะว่าเป็นเจตนาของอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งเขารู้แหละว่าคุณเลือกที่จะอดทนแต่ถ้าบางที เขาอยากจะเปิดเผยสถานะ ของคนรักใหม่ นะหรือว่า ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยบางทีเขาอาจจะแบบ บังคับให้คุณนะยอมรับทำใจกับการที่เขาจะมีโลกสองใบหรืออะไรแบบนี้นะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็ต้องยอมรับให้ได้อันนี้เลยมันจะเป็นสาเหตุใดสาเหตุหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณยอมรับไม่ได้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็จบลง ต่างคนต่างไปมันก็มีในเรื่องของการ เลิกลาหย่าร้างเพราะว่าไพ่ The Justice เนี่ยในเวลาเดียวกันก็เป็นตัวแทนของไพ่ ทนายความศาลผู้รักษากฎหมายคนกลาง ที่จะเข้ามาช่วยรับมือกับปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับเขา คุณจะต้องใช้มืออาชีพเพราะว่าคนรักคู่ครองของคุณ หรือว่าคนที่คุณมีปัญหาคนที่คุณมีประเด็นอยู่เนี่ยเป็นพวกฉลาดแกมโกงรู้มากรู้ดี การที่คุณอยู่กับเขานะการที่คุณทำดีกับเขาเขามองเห็นคุณเป็นเหยื่อ พอเวลามีในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้เห็นตัวตนธาตุแท้ของเขาเลยว่าเขายังร้ายได้อีกนะ มันจะทำให้คุณเนี่ย ตาสว่างและทำให้คุณคิดว่า คุณคิดถูกแล้วนะที่คุณเลือกที่จะ จบออกจากความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะไม่ทน เพราะอะไรยิ่งทนก็ยิ่งไปเพิ่มอำนาจให้กับเขายิ่งทนก็ยิ่งทำให้คนคนนี้ได้ใจ ยิ่งทนก็ยิ่งทำให้ ปิดโอกาสตัวคุณเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดสื่อสาร จากหน้าไพ่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลย ถ้าคุณเลือกที่จะทนก็อย่างที่ผู้จัดบอกบางคนรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไร อาจจะช็อกนะเพราะว่ามีไพ่ The Tower แต่คุณยังทำใจไม่ได้บางทีก็ยังอยากที่จะไปต่อทำหน้าที่ของคุณไป อันนี้ผู้จัดก็เข้าใจได้นะผู้จัดก็เคารพในการตัดสินใจของคุณเพราะว่าปัญหาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่คุณก็ต้องทำใจเลยนะว่าเพราะว่าไพ่ The Outcome เนี่ย เป็นไพ่ The Temperance ที่เป็นไพ่กลับหัว คุณจะไม่ได้รับความเท่าเทียมแน่นอนคุณจะต้องปรับเปลี่ยน ความคิดความคาดหวังหรือไม่งั้นก็เป็นการทำตัวของคุณอะ ไม่จำเป็นต้องไปทุ่มเทใจนะคุณก็ต้องอยู่ ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองถ้าเกิดว่าตรงนี้ยังพอมีผลประโยชน์ให้คุณตักตวง แต่ถ้าไม่แล้วก็อย่าเสียเวลาเลยนะอันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดสื่อสารได้ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ